สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้นมเปรี้ยวได้มาเล่นที่ ทุ่งนา ทุ่งนาบ้านลุงพลนะครับผมที่นา บ้านลุงพลเอ้ยมันนี่ไม่ใช่เปรี้ยวนะครับผม นี่เป็นน้องเจ้าผอมนะครับ เพื่อนเปรี้ยวนะครับผมเปรี้ยว เปรี้ยวครับเปรี้ยว อ่าลายนะครับโอ้โห ลายนอนอยู่นี่นะครับลาย น้องหมาลายนะครับอยู่นี่ เปรี้ยวอยู่นี่ เปรี้ยวอยู่นี่อ้าว จริงครับพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเล่นกับมันก่อนแป๊บนึงมันอยากเล่นด้วย
ไม่ให้ติดติดเหล็กเด้อ
เอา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  เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอา เอา วิ่งไปไหนน้องวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเปรี้ยวมานี่มานี่มามานี่เร็ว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  เร็ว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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแล้วกลับบ้านเราเร็ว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  เอาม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 า โอ้โหดิ้งนำหน้าพ่อเลย โอ้โหเก่งมากเลยเปรี้ยว อืมเปรี้ยวหล่อมากเลยนะครับเปรี้ยวครับ อ่าหันตูดให้พ่ออีก ไปแล้วครับนมเปรี้ยว เอา โอ้ เขากินอะไรกัน กินอะไรเมนูเด็ด เมนูเด็ด เมนูเด็ดอะไรเอ่ย
ไหนอ่ะ
โอ้
มาไทยบ้านมากินข้าว
เดี๋ยวให้นาทีชิม
น้ำพริกกะปิ
เอาอันนี้
ไข่ทอด
เอา
กินข้าวเลย
อ่า
เป็นยังไงแซ่บป่ะ
มีป่ะ
มีป่ะมีป่ะ
ห่อบ้านหน่อย
ห่อกลับบ้านเอาไปแล้ว
ดอกดอกดอก
กลับบ้านให้อยู่เดี๋ยววันหลังค่อยผลให้
ใช่ไหม
อ๋อนี่ขาวๆนี่คือป่นกุ้ง
ไปที่บ้านแม่ พ่อเขา
ป่นกุ้งครับ
บ้านมา
วันนี้กับข้าวอร่อยนะครับคุณนาทีบอก
ดีว่าอร่อยก็
ต้องใส่ถุง
ลงให้เรียบร้อย
โอ้โหข้าวเหนียวหมดแล้ว
ข้าวเหนียวหมดก็ติกเลย
พี่นาทีกินหมดกระติบเลยเหรอ
คนเดียวหมดเลยเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลย
ไม่อยากจะเชื่อบ่
มาพี่ต่อมา
อืมมีแต่ของน่ากินมากเลยอ่ะ
อ่า
คนละหนุบคนละหนับ คนละหนุบคนละหนับอร่อยครับกินหลายคน
กินปูร้อนท้อง
เอาเลย
ไม่ให้ปู
ปู
โพธิมานี่
กินปูร้อนน้อง
อะไร มันคืออะไรนี้
มันคืออะไร
อย่าบอกนะจะให้เขาชิมปนอะไรนะปนปน กุ้ง
พ่อจะบอกว่าไม่เชื่อ
ปนกุ้งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอซี เคยได้ยินแต่ปนกบปนเขียด ปนปลา
เฮ้ย
ปนกุ้ง
ไม่รู้นะ
มันก็น่าจะเป็น
คราวหน้าซื้อมาปน ถ้าทีซื้อมาเดี๋ยวแม่ปนแล้วก็ฝากไว้ให้
ได้ได้ได้กุ้งแช่บ๊วยบอก
ธรรมดานี่แหละแค่บ๊วยนี่แหละ ก็ใช่เลย เอาเกียน
บอกได้คำเดียว ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนมันรสชาติมันก็คล้ายๆกันกับปนกบปนเขียด แต่มันจะมีเนื้อกุ้ง
หวานมานิดนึง
พี่นายดูแน่เมียสั่งแม่กินข้าวข้างนอก
ฮะ ไหนอีกแล้ว
ไม่ได้
จะชิมเฉย
เดี๋ยวไปกินนอกบ้านจะน้อยจะน้อยเหรอ
ๆไม่ได้จะชิม
จะน้อย
ใครเป็นคนทำ
ได้แต่คำเดียวอ่ะ
ฝีมือใช้ได้เลย
ถ้าทำก็อร่อยค่ะ
ในออฟใช้ได้เลย
ไม่ได้เฉยๆเหรอ
อร่อยครับผมกัปตันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะกัปตันเนี่ย
กัปตันไม่พูดไม่จาเลย
มาถ่าย
กินอย่างเดียวเลย
นะเนี่ย น่ะได้ข่าวลงน้ำก็ได้นี่ งานนี้เราอาจจะ
โกโปรเนี่ยถ่ายในน้ำก็ได้
ได้ว่างๆถ้าเขาเดินใกล้ๆแล้วก็โดดชุบลงน้ำเลย อืมได้เขาจะดำน้ำแล้ว
เขาออกใหม่ตัวมุดน้ำเหรอ
สวัสดีครับปีห้าหมื่นกว่าคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แม่พี่แม่พี่ ต้องโจ้พี่แม่
โจ้
ต้องโจ้เนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังทำกล้องอยู่
ไม่ไร
กล้องตัวโปร นะ
เชื่อมบลูทูธเหรอ
โจ้ยกจอกครับวันนี้ก็อยู่ในทำการครับมื้อเย็นนะครับกินข้าวกันนะครับบรรยากาศยามเย็นที่ทุ่งหนองนา
น้ำเหรอ
ลุงพล กันครับ
เป็นบรรยากาศ
โอ้ยเจ้ามากดเพ
โอเคนะส่วนทางโน้นก็กำลังลุยกันอยู่
ครับครับถูกต้องโจ้ยกจอกครับพี่ข้าว
อ้าวนี่คนนี้มาจากไหนนี่ยังไม่มีใครเรียกเลยนะเนี่ยมาได้ไงเนี่ย
เราคือครอบครัวไม่ต้องเรียกเราไม่ใช่แขก
โอ้โห ลุง ลุงมานามาแบบเงียบเลย เออตุ้มตามไม่อยู่นะถึงงั้นตุ้มตามเซลเลยนะ
ตุ้มตามครับครับยามเย็นกินข้าวกับเออนะครับขอบคุณครับ
ตุ้มตามไม่อยู่
เดี๋ยวผมไปเยี่ยมเยี่ยมท่านพงหน่อย
สบาย
ถูกไว้เขียวเนี่ย
ดีดี
ส่งเสียงดังๆเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ้าวมุกตา มุกตา
ฮะ นอนนี่นี่
ต้นไม้อะไรมา
เขานอนไหนอะ
ไหนปลูกต้นไม้เหรอ พ่อใหญ่จิ้มให้มาปลูกอ่ะ
ใช่แกไปบอกแต่ว่าไม่ไม่เห็นลุง
ต้องถามแกดูอ่ะ
นู่นพ่อใหญ่จิมอยู่แถวๆนู่นแหละนั่นนะเขียวๆแล้วเขียวนะพ่อใหญ่จิมนะ เอาเรียกเราพ่อใหญ่จิมไหนล่ะ เออ อะไร มีอยู่มีอยู่อาโรด อ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับผม เอา มาดูเขากินข้าวกันนะครับผม กินกันหลายคนก็อร่อยนะครับผม คนละหนุบคนละหนับ
เอากินแล้วครับท่าน
เอา กัปตันทำไมรีบอิ่มอะ
อิ่มนะครับ
โอ้โหเพิ่งเพิ่งนั่งกินยังไม่ถึงห้านาทีเลย หรือว่ากินนานกว่าหน้านั้นแล้ว
แต่ว่าต้องหาเอง
เกือบทัน
อยู่ในหาดนี้ก็มีอยู่ไม่ได้กิน
โอ้โห เอา ผมต้องถ่ายเสร็จก่อนผมจะลงกิน <laughs> ผมให้คุณกินก่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ